ถ้าต้นไหนสมบูรณ์ก็ประมาณปีกว่าสองปีก็ออกดอกให้ให้ผลผลิตนะครับ อันนี้เป็นต้นพันธุ์สิบยอดสายพันธุ์แท้นะครับ ราคาปลีกต้นละห้าสิบบาทครับราคาส่งห้าร้อยต้นก็ต้นละสี่สิบบาทนะครับ สิบต้นบางท่านก็สั่งสิบต้นรวมส่งก็หกร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับ แพ็คใส่ตะกร้าอย่างดีนะครับ ด้านข้างก็เป็นสะเดามันนะครับ มันทั้งยอดทั้งใบนะกินได้ทั้งดอกนะครับแต่ว่าไม่ไม่ใช่สะเดาทวายครับสะเดามันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ไร่ประณิตานะครับ สะเดามันนะครับ อันนี้ก็ต้นละห้าสิบบาทเช่นกันนะครับ ถัดมาก็เป็นสะเดาดำนะครับอันนี้ก็เป็นสมุนไพรนะครับ เป็นสะเดาที่มีสีดำนะครับ ก็ออกดอกเช่นกันนะครับปีละครั้งนะครับ ทานได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็ต้นละห้าสิบบาทนะครับทักมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรสวนศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้านะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ พิกัดสวนก็บ้านหนองเดินอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ จะส่งทุกวันนะครับถ้าลูกค้าทักมานะครับทั้งโอนและปลายทางครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนต้นพันธุ์จากไร่ประณิตาครับครับสวัสดีครับ